วอลเลย์บอลหญิงไทย U21 ต้านไม่ไหวประเดิมพ่ายแชมป์เก่าศึก วีทีวี คัพ 2025 วันที่ 28 มิย. 68 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนานาชาติ วีทีวี คัพ วีทีวี คัพ ครั้งที่ 19 ประจำปี 2025 ซึ่งจัดโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียน VFV ณ เมืองหวินฟุกประเทศเวียดนามทีมชาติไทยลงสนามนัดแรกพบกับแชมป์เก่าโคราเบลกาจากรัสเซียในวันที่ 28 มิถุนายนเวลา 16 นาฬิกาผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทย U21 สู้เต็มที่แต่ต้านไม่ไหวพ่ายให้กับโคราเบลกาไปอย่างสูสี 2-3 เซต 25-27 25-11 13-25 25-22 11-15 โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย U21 จะลงสนามพบกับเจ้าภาพทีมชาติเวียดนาม U21 ในวันที่ 29 มิถุนายนเวลา 14 นาฬิกาสำหรับ วีทีวี คัพ 2025 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 8 ทีมแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มกลุ่มละ 4 ทีม ดังนี้ กลุ่ม A ทีมชาติเวียดนาม เสฉวนบูเหลียงชุน จีน ทีมชาติออสเตรเลีย ทีมชาติฟิลิปปินส์ กลุ่ม B ทีมชาติไทย U21 ทีมชาติเวียดนาม U21 ทีมชาติไต้หวัน โคราเบลกา รัสเซีย แชมป์เก่า โดยทีมทั้งหมดจะเจอกันทั้งหมดในรอบแบ่งกลุ่มเพื่อหาทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยจับคู่ไขว้ 1A พบ 4B 1B พบ 4A 2A พบ 3B 2B พบ 3A